อ้าว หลังจากที่ฮู้ว่าเป็นมะเร็งเนาะค่ะ กฐินก็ใช้ชีวิตปกติเด้อพี่น้อง รู้ว่าเป็นมะเร็งก็เตรียมใจ แล้วก็ใช้ชีวิตไปหาเที่ยวพี่น้อง หาเที่ยวร้านกาแฟ เพราะว่าเราจะมาเครียดไปก็ไม่มีประโยชน์นะคะ ตั้งหลักจริงๆ จังๆ เลยว่าจะรักษายังไง กฐินก็มาทำใจให้สบายเนาะค่ะ เพื่อมาหากินกาแฟ กินขนม พี่น้อง ขนมเค้ก อู้ มีแต่อันงามๆ แหม อันงามๆ กฐินต้องดึงตัวเองออกมาจากจุดที่เราแย่นะคะ แล้วก็พาตัวเองมาอยู่ในจุดที่แบบหาความสุขใส่เจ้าของ เพราะว่าเราจะเตรียมพร้อมรักษามะเร็งแล้ว เราก็ต้องเตรียมพลังใจเยอะๆ เนาะพี่น้อง ก็มาเที่ยวเบิ่งสีสันนั่นนี่นั่น เพื่อเพิ่มพลังใจของเราเอง อู้ ซาลาเปาก็เป็นตาแซ่บพี่น้อง อู้ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเนาะ พู้นน่ะ พู้นกฐิน ตอนนั้นก็ยังมีผมเด้พี่น้อง หน้าตาสดใสอ้วนท้วนสมบูรณ์ตอนนั้นน่ะ บัดนี้ก็ย่างออกมา มีหยังแหน่อยู่ข้างนอกพู้น ร้านกาแฟเพิ่นก็บรรยากาศร่มรื่นแล้วพี่น้อง มันกันเอง เนี่ย เขาเจ้าก็เฮ็ดเค้กมาเสิร์ฟ เอามาขายนะพี่น้อง มันเขาเจ้าก็เอามาส่ง อู้ เค้กส้มแบบเป็นตาแซ่บ กฐินก็หาหม่องนั่ง บัดนี้หาหม่องนั่ง ควรแอคชั่น หม่องใดเป็นตาถ่ายรูปก็ถ่าย บัดพี่น้อง ทำใจให้เริงร่านะคะ เพื่อรับมือกับมะเร็ง กฐินก็นั่งพู้นน่ะ เทิงนั่งเทิงนอนล่ะพี่น้อง ก็นั่งนอนพู้นน่ะ ร้านเขาเจ้าก็ โอ้ เฮ็ดให้เฮามีชีวิตชีวาเนาะค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลย หาหม่องนั่งเด้กฐินบัด โอ้ อันนี้มาเสิร์ฟอีกแล้วพี่น้อง เอามาขายอีกแล้ว อันบ่ทันได้นั่ง บ่ทันได้แล้วอะ เอาถ่ายรูปให้มันแล้ว อ้าว ไป <laughs> กระดิกขาแดงๆๆ ไปจั่งใดบาดนี้ บ่ทันได้สั่งหยังเขาอยู่ สิไปไส จั่งกลับมาสั่งเด้อ เอาถ่ายรูปถ่ายวิวถ่ายหยังซะก่อน เอาขึ้นอีกแล้ว รถมอเตอร์ไซค์คันนี้จะแม่นมัก พู้นน่ะ พี่น้อง แบบดีนะจ้า แบบดี นี่แหละพี่น้อง ก่อนที่จะสู้กับมะเร็งเนาะ ก็ต้องจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพิ่มสีสัน ไม่ทุกข์ไม่โศกพี่น้อง สู้ต่อไป รีวิวหมดแล้ว ติดตามให้แหน่เด้อค่ะ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้หน่อยนะ กดติดตามกฐินน้อยให้หน่อยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กฐินน้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไป เดี๋ยวสิคลิปหน้าจะมาเว้าเรื่องมะเร็ง มาเว้าเรื่องการกิน การดูแลตัว